สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้พิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคล พระพุทธหล่อโบราณหรือว่าพระยอดธงนะครับออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ของวัดห้วยมงคลนำมาให้ชมนะครับความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเหมือนความคมชัดของพิมพ์พระแต่ละมุมแต่ละด้านนะครับ สำหรับพระพิมพ์นี้ก็เคยทำคลิปมาแล้วนะครับก็เป็นองค์ที่เลี่ยมกรอบพลาสติกแช่อยู่ในมันชาตรีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำองค์ที่ไม่ได้เลี่ยมกรอบพลาสติกนำมาให้ชมนะครับก็จะมองเห็นความคมชัดรายละเอียดของพิมพ์พระแต่ละมุมแต่ละด้านได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ดูไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับไปดูไปชม รายละเอียดของ พิมพ์พระให้มากที่สุดนะครับ แต่ละคนนั้นก็มีจุดสังเกตนะครับมีจุดที่ ให้ความสนใจแตกต่างกันไปนะครับ มองได้หลายมุมหลายด้านก็จะมองเห็น รายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับแต่ละมุมแต่ละด้าน ก็เป็นการใช้เวลาเล็กน้อยครับนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ หลายๆคนนั้นก็เก็บสะสมนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ใช้เวลาเล็กน้อยครับมาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ พระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคล พระยอดธงหรือว่าพระพุทธหล่อโบราณนะครับออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามของวัดห้วยมงคลนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ